วันนี้เขาสิไปนอกทองครับผม ได้ยินข่าวว่าปลาลงตรง ปลาซิ่วปลา ขาวน้อยปลาน้อยลงตรงสิ ไปขอเพิ่นมาหมกอีกแล้ว เอาคูไปใส่น้ำ ตอนนี้กำลังเดินทางออก ออกจากหมู่บ้านแล้วก็จะเข้าไปใน ทงหน้าย่ายวี่ ปึ๊บ ไปป่า หอมมาหน่อยแท้หอมไปหน้ากระได โอ้เจียมันเป็นไง หากินปูกินปลาท่อนละ สารบ้านเฮา อู้เจ้าของหน้าเพิ่นยางลงไปแล้ว ฮอดหรือยังฮอดหรือยัง อ๋อให้เจือนแต่หน้าบ้าน จอด เอ๊ะ ฮอดแล้วครับผม แล้วก็สิย่างลงไปอีกที่บาทนี่ โอ้คืออยู่ไกลแท้ วู้ เห็นเพิ่นเอาลงคลิปลงตรงว่านหลายคัก จนว่าพี่แม่เป็นถังสีถังสีผุนไหมวางเว้นแม่มารับเมาอีกถังสีหนึ่งอีก ยายเว้เอาไปเมื่อเช้าอีกถังสีหนึ่ง ให้ว่าเลี้ยงคนเบิดบ้านได้กินเบิดบ้าน มื้อนี้พอรับใบเอาคู่แดงมาใส่ มาใส่คู่หนึ่ง ฝนตกอันแห้งเมื่อวาน ฝนตกแห้งคักเมื่อวาน ฝุ่นจะของหน้ายางออกก้อนแล้ว หน้าย่ายเว่แฟนเพจครับผมพุ่น โอ้ยเขาเพิ่นงามคักเนี่ย เขาหน้าดำตีนี่ยาบัด เพิ่นดำปะ ที่โอ้ทำเพราะมันงาม คักอันนี้เขาหน้าดำเพิ่น ที่ อู้อันนี้ก็แม่นต้น อันนี้เพิ่นก็ใส่คือไว้คือกัน นี่ โอ้แล้วนะ นี่ป่าน้อยๆแม่ป้าปลาซิวแม่ ปลาซิวปลานั้นมาซ้ออยู่นี่มันต้นนี่ โอ้น่ะ เจ้าเห็นปะ โอ้ เพราะว่าอันอ่าวนี่มันเป็นอ่าวป่าเลย พี่ ลงมาหนีมัด แล้วมันก็สิไหลลงไปผุนหน้ามาแล้วบ่อยอยู่ผุน พุ่นหน้าคอยอยู่ผุน พุ่นเห็นมั้ยเจ้าเห็นหลังคาขาวๆป่ะผุน พุ่นหน้าคอย พุ่นซูบซูมให้มันเจ้าเบิ่งก่อน ซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่หน้ามาแล้วบ่อยดีๆนี่หน้าคอยอยู่พี่ มองมาแล้วบ่อยยืนนี่สิเป็นหน้ายายเว้นี่หน้ามาแล้วบ่อยเถียงหน้าคอย หวมฟังทางไปพุ่น พี่ ได้ป่ะแม่ ลงป่ะ คือว่าบ่ลงสั่นเนาะบาทนี้ เพิ่นเอาไปเบิดแล้วล่ะเนาะ ถ้าแม่มารับเอาไปกับถังสีแล้วเนาะ หมันคือเพิ่นบ่เนาะบาดนี้ว่าสิมาทายอัน โซ่พี่น้องแน่ว่าสั่น อันนี้สิเป็นขั้นแดนเพิ่น เฮายางน้ำขั้นแดน นี่ อุ้ยพี่น่ะ โอ้ยมันก็ค่ำแล้วเนาะ หาโมงแรงสี่โมงแรงหาโมงแรงแล้วมันก็บ่ลงแล้วเนาะมันก็ลงแต่ยามเพ็ญเนาะ พี่ ปลาน้อย ปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อยปลาซิ่วพี่ เรียกลง หมานบ่เนาะบาดนี้เนาะ บัดที่เพิ่นมาแล้วว่าสัน ได้หลายแล้วว่าสัน บัดที่เจ้าของคือบ่มีบาทนี่ ฮะ เพิ่นมาแล้วตีเพิ่นมาเอาแล้วตี ใกล้ฮอดแล้วไปแม่ โอ้ย มาไก่แถหน้าเจ้าแม่ อ้าวแม่ว่าล่ำลักใจสูเนาะ หน้าเพิ่นเป็นลอยๆไล่เบิ่งดู แม่นมาเบิด พี่ แม่นยายแม่นะกันหน้าเจ้าติ หน้าเจ้ากันติ ปาดมัน เกี่ยวมันบ่เป็นแสนพุ่นบ่ โอ้ก็จะเป็นเฮ็ดหลายหน้าก็ได้ โอ้ยยังมาทันหอดอีกอยุติ โอ้ย หอดแล้วหอดแล้วพะนะ โอ้ย เมียเมียเอ้ย หยุดไปสักก้อนให้ไปหอดสักก้อนนั่นมอง มองอันจุดต้นไม้ เบิ้งบาดนี่หอดแล้วบาดนี่ โอ้ยเป็นห้องเหมียงมันเป็นน้ำ เฮ้ยอาป้าเพิ่งดูบาดนี่ ปื๊ดสิไปกินจังไหนกินเบิดบาดนี่ ป้าดบ่เป็นหน่อยๆที่พี่น้องต้องดู พูดไหม ป้าดเอาสะดุ้งมาย่อเนาะมึงแน่เนาะ ปื๊ด
เอามันไม่ได้อันที่
เต็มเหนียวรอดบาทนี่ บ้านเมี่ยงเสี่ยงของเอ้ยเพิ่งดู มันมาตะปุ่นเนาะ
โอ้ย
มาอันนี้ว่าปลาอยู่อ้าวนี่นี่มานี่มด
ป้าไปเสียพี่ทำไม
นี่ โอ้ยมันเก่าเมียบ่เบิดแล้วเนาะขันปานนี่แม่
บ้านเสียบเสียบเสียบ เอาเสื้อเล่งมาใส่เนาะ ข้าละจะของ ย่ามามันย่ามามันโอเคนะมันเดินทางมา
อุดมสมบูรณ์ครับเนาะสาเพิ่นหน้าเพิ่นแม่ เบิ่งดูพี่น้องมันบ่แม่นอัน มันเป็นป่าเบิดเลยนี่นี่ ป่าเราจะไปเฮ็ดให้ทั้งในกินนี่บัดนี้อ๋อ ปี๊ด
อย่าว่าเอาไปวัดเด้อ
ให้ว่าสามถังสีวันเถาะนี่ นี่ก็ถังสีหนึ่งก็สีฮอดนี่บ่ถังสีที่สองสามถังสี แม่นเบิดป่านี่แม่นป่าหมดเลยดินี่ โอ้ย ลงก็จะมาลงโพดลงโพ ป๊าดเบิ่งดูนี่
จะกินหมด
โอ้ย
จะไปปั่นไผล่ะ
ตาย เอาไปวัดเท่าแล้ว
เอาไปวัด
ฮะ
อยู่วัดก็ได้ก็ได้ไปเพิ่น
อยู่วัดกะไร
เอาไปวัดคือกัน สอนซ้อนมา
เดี๋ยวให้ให้ท้ายคักๆสักกันได้แม่จะฝ่าปลดเด้อ
จะไปสิไปปลดแล้ว
อืม
ก็ถือว่าเป็นเจ้าอ่อนบ่เป็นผู้ปลด
โอ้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 หลายคักหลายคักปลด
หลายคักหลายแม่
เบิ่งดูเตรียมเตรียมแนวมาใส่นี่นี่คู่หนึ่ง นี่คู่ที่สองนี่กะละมังที่สาม เบิ่งบานป่ามันหลายกว่าอันปลาหลายก็คู่อีก ตายยังได้บาทนี่
เอาให้
โอ้ขันบ่เอาไว้กะยันมันขันบ่เอาไปกะยันมันเน่าเนาะ สีเน่าที่นี่ เดี๋ยว แก้ถุงก้อนบาทนี่